นี่ก็ได้ บ่ต้องไป
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ส.พาโชคครับพี่น้องเอฟซีครับ มื้อนี้เป็นเช้าวันหวยออกครับ มื้อนี้ปู่ 510 เพิ่นก็แวะมาเยี่ยมที่บ้านครับ ก็ได้โอกาสอันดี ปู่เพิ่นก็มาให้แนวทางครับพี่น้องเอฟซีครับ ส่วนสิเป็นจังไดพี่น้องก็เข้ามาฟังมาเบิ่งนำกันครับ ตามแอดมาครับ
มันก็ดีเด้อ บ่ไปปะไข่
กราบนมัสการครับ
เจริญพร ญาติโยม มื้อนี้มาถึงเฮียนถึงซานของ ส.พาโชค นวลพารวย นี่ก็มีแนวทางดีๆ มาฝากญาติโยม มาให้แนวทางเด้อญาติโยมผู้นั่น อากาการ มื้อนี้ก็คือมื้อคืนก็รู้สึกว่าดี ฝันว่าได้บวงสรวง เอฟซี ญาติโยมทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาบ้านโยม โยมสอ แม่นวลพารวย มาให้แนวทาง มื้อนี้ก็คือมื้อสันวันดี มื้อเลขออกเนาะ ก็ฝันได้เพิ่นได้ดีดอก ความฝันของปู่น่ะเนาะ ฝันว่าได้บวงสรวงปู่ศรีสุทโธ ย่าปทุมมา แล้วก็เจ้าไข่ ก็พอดี พระเนี่ย ทางป่าเพิ่นก็สิมาวันที่ 3 มันด่วนๆ เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจว่าบ่ต้อง เลขต้องออกตัวนี้ ว่าซั่น อันนี้คือความเชื่อไผมันเนาะ เพิ่นได้สิมาวัน 3 วันที่ 3 มื้อฮื้อนี่ละ นี่ หนึ่ง สอง สาม มื้อฮื้อ
มื้อฮื้อละปู่
ทางพระป่ากันเนี่ย แม่นิตยา แม่สวิน ผู้เพิ่นว่าสิมาดูแลปู่นี่ละ เดี๋ยวมาสร้างซอยปู่ ปู่กำลังเปิดวัดใหม่ เงินสิเฮ็ด กำลังสิเฮ็ดกุฏิ เพิ่นว่าสิมาซอยเฮ็ดกุฏิ มาเตรียมมีเงินมีทองก็สิมาซอยซื้อที่ดิน จักสิได้ส่ำใดก็บ่ทันฮู้แล้วเนาะ เอา บัดนี้ก็สิเว้าเรื่องแนวทาง เพิ่นก็ฝันมาได้ 85 ตัวเดียว สามตัวก็คือ 085 285 มักตัวใดก็ซื้อเอาเด้อโยมเด้อ ก็แล้วแต่ให้พิจารณาซื้อลอตเตอรี่ ซื้อหยังก็แล้วแต่โยม มันพิจารณาเอา เดี๋ยวปู่มาก็มัก085ตัวที่เด่น เดี๋ยวว่าเด่นค่ะคือ85หาว่าอยากรวย หลายว่าอยากกันก็คือซื้อ85อาจจะ สุยแน่ได้เรื่องน้อยๆสุยหันตรงก็คือตรงเลยหันสุยก็84 86เจ้า 8เป็นหลัก
86 86ถึงเลยบ่ปู
หืม
86ถึงเลยบ่
<laughs> ออก แล้วได้เฮาก็ฮู้แล้วเนาะแต่เฮาก็เริ่มมา
ว่าเลขปูนี่ลักอัน ลักสิบนี่ เด่นตลอดเด้เนาะ
นั่นก็คือสวยแต้มเดียวหันสวย เจอเรียกปุ๊บก็คือซื้อ3โต อัน85ก็คืออาจจะลง1คือ84ขึ้น1เพื่อ86เอาว่าให้ชัดเจนเนาะ
สามคู่
หันนั่นก็เอา มัก3ตัวก็085 285เพื่อได้มักตัวใดก็ใส่ไปอะไรคือปู มักตัวนี้ก็เลยบอกเป็นตัวนี้ นั่นก็สิ ว่าได้บอกดูวันนี้ก็สิไป หาเฮียห้าผ้ารวยจะเข้า เอา
ครับปู่ ขออนุญาตปู่ ก่อนสิได้มานี่ปู่ฝันจังใดก็ครับ
ก็ฝันว่าได้บวงสรวง
นิมนต์
ปู่ศรีสุโธ กับเจ้าไข่ ก็ยังบ่ทันมีลูกมีนั่นเพิ่น ทางผาป้าพระเสือมาให้ดอกก็เลยมา วาดรูปเอาวาดรูปเอา เวทีกับพวกหาเองก็บ่ทันมีโยมไปซอยดอกพระโยวัดได้วันนายมมันก็มีงาน นี่มือสุดท้ายมันมีงานแต่เบื่อวานบุญพระเวท บุญเทศมหาชาติ ก็บ่ได้ไปร่วมมันเพิ่นก็ว่า นั่นเพิ่นม่วนอยู่ผู้ใหญ่บ้านม่วนอยู่หั่น ว่านเพิ่นไปแลนผู้เดียวมันก็เลย บ่มีเวลาหอดบ่มีเวลาหอดสิสันเขาญาติโยมผู้ใดสิโทรมากับเบียกไปก่อนเด้อ บ่ค่อยมีเวลา
ช่วงนี้บ่ว่างเรื่องบ่ปู่
บ่ว่างเลยโทรมาเนี่ยเมื่อบ้านก็ไปพุ่นไปเสียอยู่ เมื่ออยู่พุ่นอำเภอเพ็ญพุ่น เมื่อมือเมื่อเบ้นผู้ใดสิโทรมาก็บ่ต้องโทรมาดอกมื้อนี้ ครับปู่ก็จะซ้อมเมื่อยล้าอยู่เฮ็ดบัตรผู้เดียวนี่ ก็แล่นผู้เดียว ก็สินั่นล่ะไปหา ก็เพิ่นผู้ใดอยากฟังคลิปก็สิมาเชิญเพิ่นไปนี่ละ สอพระโศกแม่นวล วันที่ 3
เมื่อนั้น วันที่3นี่มีที่เด็ดบ่ปู
เพิ่นก็นี่ละเพิ่นก็จักที่เด็ดบ่ที่เด็ดบ่หัวเนาะ
ครับ
วันที่3เพราะอันน่ะเพิ่นฝากป้าเพิ่นก็เพิ่นว่างวันที่3 เพิ่นก็ภาวนาต่อไปเรื่อยๆละเพิ่นว่าสิเฮ็ดมาให้ปู่เรื่อยๆแต่ว่าศรัทธาปู่
อ๋อผ้าป่า ครับผม
น่าเห็นปู่เฮ็ดแล้วมัน อยากสร้างอยากเฮ็ดอยากแปลงปู่ว่าซั่น
เพิ่นอยากเฮ็ดอยากแปลง
มันเห็นหมองเฮ็ดหมองสร้าง
ก็คือเนี่ยก็คือ FC ของอพระโศกเนี่ยเพิ่นก็สิโทรมาเพิ่นสิบอกแล้วเป็นสายไฟสายไฟ
ครับ
เพิ่งแม่นวลก็ บ่ท่านได้มีเด้อเบิ่งของเล่าได้เด้อ เบิ่งแม่นวลแม่นวลพารวย
ม่วนซื่อๆ
นวลพารวยซื่อนะปู
ก็นวลพารวยแหล้ว
ครับก็ฝากพี่น้อง FC เนาะ
ฝากไว้แน่เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่นวลให้แน่เด้อครับพี่น้อง FC
มื้อนี้ก็มาบ้านเพิ่น
ครับ อีกอย่างหนึ่
น่าบอกแนวทาง
งถ้าพี่น้อง FC ผู้ใดต้องการอยากร่วมทำบุญ หรือร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับปู่ก็ เชิญได้เด้อครับพี่น้อง ตามหมายเลขโทรตัวใดก็ปู่หมายเลขโทรของปู่
098
098
564
564
6308
6308
นั่นนะก็คืออันนั้นปู่เสร็จ ปู่สุยอยากเปลี่ยนใหม่เด้อเพราะไม่ FC เพิ่งเอาไว้จะสมมาตั้งปู่สุยต่อปังปู่ตรงปู่ถือรถว่าซั่น
ครับ
มันสวยอยู่ทุกงวดแทบทุกงวด
เก่าล่ะปู่510นี่ล่ะ
ผู้ 510นะครับ
เพื่อ 510 นี่ละอันนี้ก็คือเป็นแต่เริ่มแรก นี่ห้าผ้าด้วยแล้วเป็นผู้ตั้งไห้แม่นบ่
แม่น
ครับ
เนี่ยก็บ่ได้เริ่มบุญคุณเพิ่นดอกเพิ่นมาพากันไปสร้างไปแปลง ปู่กับ ลูกเดียวองค์เดียวเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ สู้เฒ่าแล้วก็สู้เบิ้งสู้เพื่อไผลูกหลาน เพื่อลูกเพื่อหลานเกิดมาได้เห็นศาสนาพุทธ
ครับสร้างไว้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
สร้างไว้เพื่อลูกเพื่อหลานตายแล้วก็ไปบ่ได้เป็นสร้างมีแต่บุญกับบาปเท่านั้นโยมเอ้ยสิได้พาเฮาไป มาปูนี่สร้างคือสร้างฝากมาได้สร้างหมดว่าสร้างเนื้อปูนี่สร้างน้ำปู ปูก็สร้างอยากสร้างยังบอก
ครับตัวเลขแนวทางก็085บ่ปู
085
ครับ
จ้ะ
85
แต่หาสองโต แต่หาแปดเด้อเพราะรู้สึกว่ามันดังเติบอยู่
085 กับ 8 5 58ติปู ครับถ่ายคลิปนี่ก็คือไล่ซื้อไล่น้ำของผู้เพิ่นมาร่วมบริจาคเนาะครับลูกสาวเพิ่นนำมาครับ เพิ่นฝากลูกสาวมาทำบุญ ก็ถือโอกาสร่วมทำบุญสร้างวัดกับปูสร้างศาลาน้ำปูเนาะ ก็มีคุณวิราณี
โอ้ยเฮีย
ทูลพุทธา2คุณสวรักษ์ศรีสัง
เหื่อออกหรือบ่
จ้ะ
เนี่ยก็เศร้าหรอกเหื่อออก
3อาทิชาไอเทม4คุณกฤษกรแก้วอำไพ5คุณอุไรวันอินสิริ6คุณสิริพรสวัสดิ์ผล7คุณนินทาธิดาพล8คุณชบาภัย ทัพภูชัยครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง FC ครับ ก็เป็นจำนวนเงินทั้งหมด510 บาทเนาะครับมารวมทำบุญสร้างวัดสร้างศาลาน้ำปูครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่กับน้องสุภูทุกคนเด้อครับที่มาร่วมทำบุญกับปูครับสาธุสาธุ
ถวายปู่
สาธุเด้อสาธุเด้อญาติโยมผู้มีศรัทธาในศาสนา ก็ขอมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่งานหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย เสนียดใจเลยทั้งหลายจงสูญไปหายไปมีแต่โชคแต่ลาภเงินไหลน่องทองไหลมาเด้อร่ำรวยร่ำรวย เทวดารักษาคุณพาคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปเด้อสาธุสาธุ รับพรเด้อบัดนี้เด้อโยมเด้อ
รับพรนำกันเด้อ
ตั้งใจ หันมีน้ำก็ตรวจมาให้เจ้ากรรมนายเวรให้เพิ่นหาย เพิ่นรักสมรักษาเทวดาปกปักรักษา ร่างกายห้อยเพิ่นมาซอยมาดูมาแล เงินไหลน่องทองเขาไหลมา เต็มเฮือนเต็มซ่านเต็มบ้านเต็มซองกิจสิ่งใดสมมาปรารถนาทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จสำเร็จ ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ
อ้าว ขอให้ร่ำรวย ร่ำรวย
สาธุ
การทำบุญทำทานอนุโมทนา